ไปไหนมารู้ป่ะ <laughs> มีที่เดียว ไม่ใช่ว่าที่เดียวเดอะมอลล์ท่าพระ ไปดูโซฟามา แพงมาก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  ถ้ายังไม่ปูกระเบื้องก็คงยังไม่มีตังค์ซื้อหรอก <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อหรอก ใช่เลยยังไม่มีตังค์ซื้อหรอก เราชอบอ่ะ สวยอ่ะ แล้วก็ไปกินข้าวมา มือสั่น เวลาหงุดหงิดใช่ป่ะ ไม่ เราจะมีความลับแบบที่คนทั่วโลกไม่มี เข้าใจไหม เราจะมีแบบ ความรักแบบที่คนทั่วโลกไม่น่ามีแบบเราเข้าใจปะ ก็บอกไปดิว่าอิจฉาเออดิ <laughs> ไปดูเสื้อผ้ามาตัวละ1,600นะ ตัวละ1,600คือเหมือนกับว่าแหมพูดก็พูดเถอะนะมึงก็รวยเกินหยิบหยิบหยิบ <laughs> กูก็ไม่มีปัญญาหยิบ ไม่มีปัญญาหรอกแต่งกระยาม <laughs> ยอมแล้วว่าลูกยังแต่งตัวดีกว่ากูเลย นี่ฉันอะ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมนะฉันถึงไม่ชอบเข้าห้าง ก็มันก็อาจจะใช่อ่ะประมาณนั้นแหละ คนที่เขาดีๆก็เยอะแยะฉันไปซื้อเสื้อผ้าประตูน้ำดีกว่า ไม่ซื้อหรอกแบบเนี้ย จริงดิ เสื้อไซส์ใหญ่ๆอ่ะ มีไหมสวยๆอ่ะ ไม่ต้องถึง1,600อ่ะ ดีป่ะ หรูๆหน่อยอ่ะ <laughs> อย่างว่าคนอยู่นี้ก็รวย ไม่ค่อยสุภาพไงร้านใหม่อ่ะเสื้อผ้าไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ เสื้อผ้าคนอ้วนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยสุภาพอยู่แล้วว่ะไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่ความชอบด้วยแหละ เราชอบแต่งตัวเรียนครูสอนพิเศษอะ ซื้อมาอีกแล้ว <laughs> มันอร่อยใช่ป่ะ ไปคือกับชูก้า กินข้าวกับชูก้ามา เฮ้ยว่าจะหอมที่สุดในโลก ให้นากินไหม <laughs> ใครต้องทำอ่ะ ข้าวแป้ง ไม่อร่อย มากเลย มันสมอย่างตัว แต่อะไรเสื้อนี่แหละ ตัวละ1,000 กว่าบาทเนี่ยแพงมากเลย โหมีไส้เยอะ ไส้เยอะเลย ใส่แบบนี้ไปแหละ <laughs> เพราะเราจะเป็นคนที่รวยที่สุดในโลก